You're listening to รักเล่มนี้ Podcast sharing the books we love so you can love them too. คุณกำลังฟังรักเล่มนี้ Podcast หยิบหนังสือที่รักมาคุยและอยากให้อ่านไปด้วยกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ปุ้มหวานเย็นค่ะ
ผมป๊อบดำร้อน ขณะนี้คุณกำลังฟังรักเล่มนี้พอดแคสต์นะครับ ซึ่งวันนี้จะเป็น episode ที่หนึ่ง จะเป็นการเล่าเรื่องถึงหนังสือนะครับ ในหมวด Cozy Mystery หมวดนี้เป็นอย่างไรก็คือเป็นหมวดสืบสวนสอบสวนไม่ดุเดือด
ของหายเนาะ
ของหายคนหาย
ก็คือถ้ามีความรุนแรงก็จะเป็น off stage หรือว่าไม่ได้อยู่ในซีน ไม่ได้แบบเดินไปเจอเหตุการณ์นองเลือด ซึ่งก็เป็นหมวดที่ค่อนข้างชอบ เพราะว่ามีความน่าตื่นเต้น น่าติดตาม แต่ว่าไม่น่ากลัว ไม่ดาร์กจนเกินไป
โดยวันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังกันสองเล่ม ซึ่งเป็นหมวดเดียวกันก็คือ คาเฟ่ลูส เมนูที่รักจากการเดินทางและ ทาร์ตตาแตงแห่งความฝัน สองเล่มนี้เขียนโดยฟูเมะ คอนโด แปลโดยคุณกนกวรรณ เกตชยมาศ สำนักพิมพ์ Sunday Afternoon ทั้งสองเล่ม
โอเค งั้นเรามาเริ่มที่คาเฟ่ลูสกันก่อนดีกว่าเนาะ คาเฟ่ลูสตอนซื้อรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ก็ก็ตอนซื้อคือเห็นที่ร้าน แล้วก็เห็นโฆษณาในตาม Facebook ก็คือแค่คิดว่าปุ้มเขาคงจะชอบ หน้าปกเป็นเรื่องเหมือนเป็นขนมเป็นอาหารแล้วน่าจะดูเบาๆ เหมาะกับคนหวานๆเย็นๆ
น่ารักน่าอ่านค่ะเล่มนี้ คือปกน่ารัก ถ้าเทียบกับการเจอเพื่อนใหม่เนาะ ก็รู้สึกถูกชะตาค่ะ เพราะว่าดูอบอุ่นแล้วก็อ่านสบายๆค่ะ
เล่มนี้ตอนนี้เยินมาก คืออ่านหลายรอบ
ใช่ มีให้เพื่อนยืมไปบ้างก็มีเหมือนกัน
ถ้าถ้าให้เพื่อนยืมบางทีก็จะมีโพสต์อิทแปะมาบอกสนุกจังเลย
งั้นเรามาลงลึกกันของคาเฟ่ลูสักเล็กน้อยว่าเรื่องย่อเป็นยังไงหรือฉากที่เราชอบแล้วก็ตัวละครที่เราสองคนประทับใจมีอะไรบ้างละกันค่ะ
ครับก็เรื่องย่อของ คาเฟ่ลูส จะเป็นเรื่องเล่าผ่านมุมมองของสาวอ่ะสาวเนาะว่าสมัยนี้คนจะอายุยืนขึ้นก็คือสาวสามสิบเจ็ดนะครับ
ยังสาวอยู่
โสด สาวครับถือว่าสาวนะครับตอนนี้สาวได้ถึงหกสิบนะครับถ้าที่ผมเข้าใจแล้วก็อยู่ตัวคนเดียว
อ่าอยู่คนเดียว
กินข้าวคนเดียวตอนมื้อเย็นอยู่บ้านอยู่
อ่า ไปทำงานกลับบ้านอืม
เขาเขาเรียกแมนชั่นอ่า
เป็นแบบฉบับแบบ
อยู่คนเดียวแยกออกมาเหมือนคนที่อาจเดินทางออกมาทำงานแล้วก็มีที่พักใกล้ที่ทำงานวันเสาร์อาทิตย์ก็นอน
อ่า
นอนดู
ใช่นอนบนโซฟาของเขา ตัวโปรดของเขา
นอนดูดีวีดี
ตัวละครที่สองก็เป็นมาโดกะ คือเป็นรุ่นน้องที่เคยทำงานอยู่ที่เดียวกับเอโกะนะคะ แต่ว่าลาออกมาเพราะว่าใฝ่ฝันอยากจะเปิดร้านคาเฟ่สักร้านหนึ่ง แล้วก็ธีมของคาเฟ่ของเธอก็คือ เธอจะไปท่องเที่ยวแล้วก็นำเมนูที่เธอชอบเนี่ยกลับมาทำที่ร้านอาหารร้านนี้ ให้ลูกค้าได้มีโอกาสท่องเที่ยวโดยที่ไม่ต้องไปเอง แต่ว่าท่องเที่ยวผ่านเมนูขนมและเครื่องดื่มของเธอค่ะ นั่นก็คือเป็นธีมของคาเฟ่ลูสของเธอนั่นเอง
โดยที่ว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นจะมีพล็อตพล็อตใหญ่ จะเป็นเหมือนชีวิตของมาโดกะและเอโกะเนี่ยเป็นเป็นพล็อตที่มันไล่เรียงตั้งแต่ ต้นจนจบแล้วก็จะมี subplot เป็นตอนๆเกี่ยวกับอาหารสักอย่างหนึ่งแล้วในอาหารนั้นก็จะมีเป็นชีวิตหรือเหตุการณ์ที่ทั้งเอโกะและมาโดกะได้เจอ
อืม แล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหา
ซึ่งเหตุการณ์นั้นก็จะมีคำถามขึ้นมาว่าเออทำไมถึงเป็นแบบนี้เกิดอะไรขึ้น เช่นของหายขนมหายใครหลอกกันโอ้ถ้าให้ไล่เรียงอาหารและขนมในเรื่องนี้ก็ไล่ไปก็น้ำลายไหลไปเนาะ
อ่า อืมเยอะแยะมากมาย แต่จริงๆเราก็เข้าใจนะการที่ทำทำคาเฟ่ที่ให้ได้ท่องเที่ยวผ่านการทานอาหาร เพราะว่าอย่างตัวเราเองเนี่ยก็เคยไปเรียนอยู่ที่อังกฤษ แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจ moment ที่เดินกลับมากำลังจะกลับบ้านแล้วผ่านเป็นร้านแบบ local เล็กๆ เปิดหน้าร้านมาทอด fish and chips ขาย พอไปซื้อก็คือเขาก็ยื่นมาในกรวย ซึ่งตอนแรกเราก็งงๆเพราะไม่เคยเห็น
Fish and Chips นี่คืออะไรครับปาท่องโก๋
เป็นเป็นปลาชุบแป้งทอดที่เป็นเป็น batter ที่ทำจากเบียร์มันก็จะมีความฟูอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าเมาไหมกินแล้วเมาไหม
แล้วก็ ไม่เมาสิ
ทำไมอ่ะ
อร่อย แล้วก็
โอเค
<laughs> chips ก็จะเป็น
ไม่เมากับอร่อยนี่ไม่คืออร่อยแต่เมาก็มี
<laughs> สรุปว่าไม่เมา
โอเคไม่เมา
แล้วก็ chips เนี่ยมันจะถ้าเป็นคนอเมริกันเขาเรียกว่า French fries แต่ของอังกฤษอะ chips คือ French fry ขนาดใหญ่ กว่าปกติ
เขาไม่เรียก British fries เหรอฮะ
ไม่ไม่เขาเรียก chips fish and chips แล้วทีเนี้ยในโคนเนี่ยมันก็จะใส่
อ้าวแล้วที่ถ้าเกิดเป็นมันมันฝรั่งทอดเขาเรียกอะไร
อ๋อ crisp ออกเสียงยาก ตอนแรกไปนี่แบบปากรัว
ไหนพูดสิ แล้วจะกินอะไร
คือมันสะกดเป็น C R I S P S เพราะฉะนั้นมันจะเป็น crisp ผือสื่ออย่างเงี้ย
อ่ามัน
เอ
อ่ะมันอาจจะใช้เสียงเสียงเคี้ยวนะมาเป็นชื่ออาหาร
อ crisp ผือสื่อแต่ว่าจะสับสนกันได้เล็กน้อยคือที่อเมริกาเนี่ย French fries ที่อังกฤษ chips แต่ว่าที่อังกฤษเนี่ยมันฝรั่งทอดเป็นถุงเรียกว่า crisp ส่วนที่อเมริกากลับไปเป็น chips เพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นอังกฤษอเมริกา
โอเค
แต่คือกลับมาเรื่อง fish and chip ของเราก็คือมันก็จะมีเนี่ย chips คือเจ้าเฟรนช์ฟรายใส่อยู่ในกรวย แล้วก็โปะด้วยปลาชิ้นค่อนข้างใหญ่โปะอยู่ข้างบนอีกที แล้วเราก็คิดว่าเออมันต้องมีซอสมะเขือเทศนั่นนู่นนี่ปรากฏเขาก็จะยื่นมาให้เป็นขวดน้ำส้มสีดำๆเป็น malt vinegar ที่ทำไม่ใช่มันคือน้ำส้มข้าวเขาเรียกว่าอะไรน้ำส้มข้าวเนาะ
อืม จิ๊กโชว์ใช่ไหมมันคือจิ๊กโชว์ อ่าอ่า
แล้วก็ ให้โรยลงไปบนปลานี้บวกกับ
เหยาะเหยาะให้เหยาะอืม
เกลือเออใช่ใช่ใช่แล้วก็เกลืออีกหนึ่งขวดให้เหยาะ
เหยาะ เหยาะน้ำส้มโรยเกลือ
ประมาณนั้น ซึ่งตอนแรกเราก็ไม่ชิน แต่ว่าพออยู่ไปอยู่มาเนี่ยคือชอบ ชอบมาก กลายเป็นว่าพอกลับมาเมืองไทยอย่างเงี้ย คือถ้าได้กิน fish and chips อะก็จะรู้สึกถึง moment แบบนั้น แล้วมันก็กลายเป็นอาหารที่มีความทรงจำประกอบมา มันก็ทำให้คล้ายเป็น memory food ที่ที่เรานำติดกลับมาด้วย ทำให้เรากินแล้วก็คิดถึงสถานที่ที่เคยไป ซึ่งเชื่อว่าคุณมาโดกะเนี่ยก็คล้ายๆอย่างนั้น
อืม
ก็คือพอไปเที่ยวก็อยากจะหยิบของที่ระลึกที่ทำให้ระลึกถึงสถานที่ที่ไปเที่ยว เธอก็เลยนำกลับมาด้วยในรูปของเมนู แล้วก็มาทำในร้านของเธอ เพื่อส่งต่อความแบบประทับใจในการเดินทางครั้งนั้นๆ ต่อให้กับลูกค้า
กล้าเนาะเพราะว่าบางที่
ใช
คือเท่าที่เคยได้ยินมาอย่างคนญี่ปุ่นเขาค่อนข้างจะไม่ค่อยลองอะไรใหม่อยู่ในกรอบอันนี้คือคือคือไม่ได้จะตีกรอบเขานะแต่ว่าเคยเคยเคยได้ยินมาแต่คือร้านนี้ก็เหมือนเปิดดูเปิดมาก็มีขายทั้งเครื่องดื่มจากออสเตรีย
ใช
ชาจากฮ่องกงอาหารเออมีอยู่เมนูหนึ่งมีอาหารไทยด้วยแหละเป็นมัสมั่นไก่
่ ในหนึ่งในนั้นก็เป็นขนมจากประเทศโปรตุเกสชื่อว่าเซฮาดูราค่ะ อันนี้น่าสนใจคือเป็นขนมที่ดูทำง่ายมาก แต่ว่าก็น่าทาน คือในเล่มก็จะอธิบายว่าเอ้ยมันเป็นขนมที่แบบทำง่ายจนมาโดกะเนี่ยเขินด้วยซ้ำที่จะทำทำขาย เพราะว่ามันเป็นการนำบิสกิตเนี่ยมาบดใส่แก้วอาจจะทรงสูงใสๆแล้วก็สลับชั้นกับวิปครีมที่ถูกตีกับนมข้น มันก็เป็นขนมที่หน้าตาน่ารักทำง่ายแล้วก็น่าอร่อยมากๆขอเพิ่มเติมในเรื่องของขนมเซฮาดูราหรือขนมขี้เลื่อยสักเล็กน้อยนะคะ ก็ได้ไปลองทดลองทำดู แล้วก็ค้นพบว่ามันทำง่ายและเป็นขนมที่ อร่อยเบาๆมาก ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันสูตรที่ทำให้ทุกคนฟัง สูตรนี้มีส่วนประกอบแค่สามอย่าง อย่างแรกคือบิสกิต ตอนที่ทำเนี่ยใช้เป็น digestive biscuit ซึ่งเป็นบิสกิตประเภทเดียวกันกับที่ใช้ทำฐานของชีสเค้ก นำมาบด วิธีง่ายๆในการบดเนี่ย เราเอาไปใส่ในถุงซิปล็อก แล้วเราก็ค่อยๆบด ค่อยๆทุบในถุงเบาๆ แล้วพอละเอียดได้ที่เนี่ย ซึ่งความละเอียดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคน ตัวที่สองเป็นตัวของวิปครีม ตีให้เกิดความข้นขึ้นสักเล็กน้อย ส่วนประกอบที่สามนมข้นหวานขึ้นอยู่กับความชอบ ว่าใครอยากทานหวานมากแค่ไหน คือเริ่มต้นได้ตั้งแต่สองช้อนโต๊ะ ไปจนถึงห้าช้อนโต๊ะก็จะหวานหวานไปเลย ตอนที่ทำเนี่ยใส่ประมาณสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ตีต่อให้มันมีความข้นมากๆเลยนะคะ แล้วต่อมาก็ประกอบร่างค่ะ ประกอบร่างเราก็จะหยิบแก้วใสๆมาเพื่อความสวยงาม เราก็ค่อยๆโรยสลับชั้น จะเริ่มจากวิปครีมหรือบิสกิตก่อนก็ได้ ตอนที่ปุ้มทำเนี่ย ปุ้มก็ไปแช่ช่องแข็งเลย แล้วเนื้อออกมาเป็นเหมือนไอติมเลย ใครอยากดูรูปไปดูใน YouTube ก็ใส่รูปไว้ในวิดีโอแล้ว ใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมในส่วนของสูตรการทำ เดี๋ยวจะไปใส่ไว้ใน Facebook Page รักเล่มนี้ Podcast ลองทำกันดูค่ะ
อืมตอนตอนอ่านดูรู้สึกคล้ายๆกับทีรามิสุเนาะ
อ่า คล้ายๆ แต่มันอาจจะไม่มีกาแฟ
แต่อาจจะทำทำง่ายกว่าดูดูทำง่ายกว่า
อ่าใช่ ไม่ได้มีเหล้า ไม่ได้มีอะไร
เพราะว่าอันนี้มันมีแค่วิปครีมกับไอตัวบิสกิตเนาะแต่ว่าไอ่ตัวทีรามิสุจะมีทั้งมัสคาโปนชีส
บิสกิตใช ใช่
แล้วก็เอาไอเนี่ยไปแช่กาแฟ
อันนี้ง่ายมาก อันนี้ใช้แค่สามอย่าง วิปครีม นมข้น แล้วก็บิสกิตอืม
อืมแต่บางทีเอ้ยของทำง่ายๆอย่างนี้ถ้าทำให้มันรสชาติดีก็ยากเหมือนกันเนาะอย่างบางคนเคยเคยเคยเจอคนเขาบอกว่าเอ้ยถ้าเกิดทำบลูเบอร์รี่ชีสพายก็ไม่ได้ถือว่าทำอาหารเก่งเนาะ
โอ้ยแต่คนทำอร่อยจริงยาก
ใช่ไงคือ
มันไม่ง่ายขนาดนั้น
คือเราบอกโอ๊ยอันนี้มาบดอันนี้มากวนมาวางแต่ว่าโอ้กว่าจะแล้วรสมันจะเข้าไหม
ยาก ยิ่งขนมไทยอย่างอันนึงอ่ะที่เคยลองทำแล้วแบบทุกคนบอกว่าเคยทำหมดแล้ว ชัวร์อะไรอย่างเงี้ยมันง่ายมาก เดี๋ยวจะให้ทายนะคะว่ามันคืออะไร คือใช้แค่แป้ง ไอซิ่ง แล้วก็น้ำมัน ซึ่งบางร้านอาจจะใช้น้ำมันหมูซะด้วยซ้ำ แล้วก็ต้องใช้ อ๋อ ต้องใช้เทียนหอมอีกอย่างนึงค่ะ แล้วก็เข้าอบ
อะไรอ่ะ
ง่ายมากที่สุด
ใช้แค่นี้เองก็เลยเลย
มันคือกลีบลำดวนค่ะทุกคน
อ๋อ
แล้วก็ทุกคนต้องเคยทำแล้ว เพราะว่า
ไม่ไม่ไม่ต้องทุกคนมั้งไม่ถึงทุกคนนะแค่คนคนที่สนใจจะทำ
มันเบสิกมากก็ ก็ คนที่ชอบละกัน คนที่ชอบทำขนมมักจะทำแล้ว เพราะว่ามันใช้ง่ายมาก แต่เคยลองกับตัวแล้วรู้สึกว่า texture ที่มันแบบพอดีอ่ะ มันยากมากๆเลยนะ เพราะว่าถ้าใส่น้ำมันเกินไปหน่อยเดียว มันจะแบนราบเป็นหน้ากองเลย พอเข้าไปอบ เพราะมันจะแบบไม่คงตัว แต่ถ้าแบบคือใช้แป้งเยอะไปก็แข็ง ถ้าใช้ไอซิ่งเยอะไปก็ร่วน
บางที
อะไรอย่างเงี้ย มันไม่พอดีอ่ะ
ดูเหมือนง่ายแต่ว่า พอลองทำแล้ว ทุกคนก็จะอาจจะบอกว่า
มันต้องลองผิดลองถูก
ซื้อกินดีกว่า
ใช่ มันยากแล้วกว่าจะปั้นกว่าจะหั่นให้มันแบบ
<laughs> อ่าอ่า
เป็นทรงนั้นนะ หลังๆเห็นบางคนทำเป็น เป็นบล็อกแทนอ่ะ เป็นแบบกลมๆก้อนๆแทนเพราะไม่อยาก
ใช่คนขนมโกหรือเปล่า
ไม่ใช่ เขาก็จะบอกว่ากลีบลำดวนเนี่ยแหละ
อ่า
แต่เป็นเวอร์ชั่นกลมค่ะ อะไรเงี้ยมันก็ทำง่ายขึ้น
แล้วไม่ถามกันแล้วไหนกลีบ
<laughs> ไม่เป็นทรงดอกบัวอีก เอ้ย ดอกกลีบลำดวนอีกต่อไป
เขาตลกดี
อ่ะเดี๋ยวก่อนกลับมาก่อนขนมอันเนี้ย เซฮาดูลาเนี่ยก็คือสิ่งที่สื่อในบทเนี้ย คือเหมือนกับว่า คือเขาทำขนมชนิดเนี้ยแล้วทำง่ายมาก แล้วเขาก็ทำไปให้คนที่เป็นคลาสเหมือนเรียนภาษา
เออเขาบอกเรียนภาษาสเปนเนาะเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าภาษาเอ่อประเทศโปรตุเกสก็ใช้ภาษาสเปนเหมือนกัน
เออ อ่า แล้วเขาก็ เขาก็ทำ
เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้เราจะ spoil ใช่ไหมหรือจะ
เราจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นเฉยๆ
มีมีอ่าอันนี้โอเคนับตั้งแต่นาทีนี้ถ้าจะฟังต่อจะเป็น spoil นะฮะ
<laughs> เฮ้ย บทเดียว
ตูด
บทเดียว
โอเคโอเค
เออ ก็คือเหมือนกับว่ากลายเป็นว่าพอเขาทำขนมอันเนี้ยไปอ่ะ ก็มีคนว่าเขาว่าแบบทำไมทำขนมง่ายขนาดนี้มาให้กิน แบบ
อ๋อ
เออ แล้วก็ปรากฏว่าพอยิ่งไปกว่านั้นพอเขาแปลออกมาว่าเออเซฮาดูลามันแปลว่าขี้เลื่อย
แม่
ก็กลายเป็นว่าโดนเพื่อนคนเดิมเนี่ยแบบว่าเฮ้ยงั้นต่อไปนี้ฉันจะเรียกเธอว่าขี้เลื่อย เป็นแบบฉายาขึ้นมาเฉยๆ
เออก็ตลกดีนะเพราะว่านิยายญี่ปุ่นเนาะญี่ปุ่นใช้คำว่าขี้เลื่อยแล้วพอนะนึกถึงเราเองใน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 เมืองไทยเนี่ยคำว่าขี้เลื่อยนี่มันก็ความหมายไม่ค่อยดีเนาะสมองขี้เลื่อยอะไรแบบนี้
เออญี่ปุ่นจริงๆก็ไม่ดีเหมือนกันพอพอตอนแรกแบบว่า
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
เราก็คิดว่าเออหรือว่าญี่ปุ่นเขาไม่เขาไม่ถือว่าคำนี้ไม่ดีแต่พออ่านไปก็จะรู้ว่า คุณคุณมาโดกะเนี่ยก็ไม่ปลื้มเลยที่คนนี้มาใช้คำพูดนี้กับเขา
เหมือนเหยียดเนาะเหยียด
เหมือนดูถูกแล้วเขาก็เลยไม่ค่อยปลื้ม
นี่มันก็เลยเกิดพอพอบอกว่าทำขนมนี้ให้ขนมนี้ชื่อขี้เลื่อย
ใช่
ขนมนี้ดูทำไม่ยากก็กลายเป็นว่า
ใช่
มาดูถูกว่าโอ้เธอทำขนมแบบนี้เหรอ
เออใช่งั้นเธอเป็นยายขี้เลื่อยละกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ากลายเป็นว่าคือบทเนี้ยก็ก็ขมวดกลับมาได้ดีว่าคือในในตอนท้ายบทอะมันก็เหมือนกับว่าคุณมาโดกะเนี่ยเขา
มาให้ฉันกิน
เขาก็ยืนหยัดขึ้นมาคือดูเป็นคนนุ่มแต่ว่าพอถึงเวลาที่แบบเฮ้ยมันไม่ไหวจริงๆอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าถ้ายังแบบมาที่ร้านคือเวลาผ่านไปแล้วเนอะแต่เพื่อนคนเนี้ยมาที่ร้านแล้วพอมาที่ร้านเจอหน้าปุ๊บขี้เลื่อยทันทีเลยอย่างเงี้ย
อืม เออก็เลยเลย ขี้เลื่อย
กลายเป็นว่าทำให้เขารู้สึกไม่ดีพอกลับมาอีกแล้วยังทำแบบนี้อีกเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้ายังเรียกอย่างเงี้ยเขาไม่เสิร์ฟให้แล้วนะ
ตืดจะมี spoil นิดนึงตอนอ่านก็อึดอัดเหมือนกันนะเพราะว่าปมหรืออะไรในตอนนี้ค่อนข้างแรงการกลั่นแกล้งกันการเหยียดจะมีตัวละครอีกสองตัวได้แหละที่ที่รู้จักกับเพื่อนคนนี้ก็เหมือนกับเป็น พนักงานที่เป็นลูกน้องหรือต้องรับการอบรมกับจากคนนี้โดยตรง
อ่าเป็นพนักงานใหม่ที่เคยเข้าไปในบริษัทของเพื่อนคนนี้
ใช่ก็เลยอืม กลายเป็นว่าก็มีแผลในใจเนาะว่าเฮ้ยคนนี้เขาทำตัวไม่ดีกับฉัน
อืม
แต่จริงๆแล้วคือตอนนี้คือตอนอ่านอึดอัดแต่ตอนจบก็ชอบมันมันมันขมวดว่าเฮ้ยจริงๆแล้วคนที่ทำร้ายคนอื่นหรือเหยียดคนอื่นเนี่ยจริงๆแล้ว
อืมเขาก็ไม่มีความสุข
ตัวเองก็เหมือนดูถูกตัวเองแหละอยู่ลึกๆอาจจะไม่ลึกแหละสุดท้ายก็สะท้อนกลับมาเป็นการดูถูกคนอื่นแล้วกลายเป็นว่าเขาก็ไม่ได้เคยทำขนมเนี้ยแต่ว่าไปตัดสินว่าทำง่าย
อืมใช่ใช่
กระจอกอ่ะขี้เลื่อยซึ่งไม่รู้ว่าเขาตัดสินแบบนี้ไปหรือลึกๆเขารู้สึกแย่กับตัวเองรู้สึกอิจฉาป่ะ
อืมเหมือนส่งผ่านความไม่พอใจ
ว่าแบบ โอ้ เหมือนว่าเอ๊ะเธอยังแบบมีความสามารถอย่างอื่นหรอนอกจากการเรียนภาษาสเปนกับฉันแล้วก็มีชีวิตอีกมุมหนึ่งที่จริงๆแล้วฉันก็อยากจะได้อยากจะมีหรือเปล่า
อืม
คือนี่ก็มองได้สองมุมนะบางทีเราโดนใครทำร้ายทำไม่ดีมาคือไม่ได้ว่าจะไปเกลียดเขาแต่ว่าถ้ามองมุมกลับของเขาเนี่ยกลายเป็นว่าเขาก็ไม่ได้รู้สึกดีกับตัวเองแล้วก็ทำร้ายตัวเองอยู่แล้วหรือเปล่า
ใช่ การกระทำบางอย่างจากอีกคนอีกฝ่ายหนึ่งที่เขาทำกับเราอะถ้าเขาทำให้เราแบบไม่พอใจทำอะไรที่ไม่ดีกับเราอะบางทีอะมันไม่ได้สะท้อนถึงตัวเรา มันสะท้อนของตัวเขามากกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าพอเขารู้สึกไม่ดีเขาก็ ไม่รู้จะทำไงกับความรู้สึกนั้นบางทีเขาก็ระบายออกเพราะฉะนั้นคือถ้าใครทำอะไรไม่ดีกับเราก็อย่าเพิ่งไปเสียใจว่าแบบเฮ้ยทำไมล่ะฉันทำอะไรผิดแต่ว่าจริงๆบางทีมันเป็นที่ตัวเขาแหละคือเขามีปัญหาทุกคนมีปัญหา
คือเราก็เราก็อาจจะมีสติเนาะทบทวนตัวเอง
อืม ใช่
ว่าทำเต็มที่หรือยังทำดีหรือ่ยังถ้าสุดท้ายแล้ว
ใช
เอ๊ะฉันก็ไม่ได้
ไม่ได้ทำอะไรผิดขนาดนั้น
ทำผิดนะก็ก็อาจจะต้องปล่อยผ่านเนาะ
ถูกต้อง
คือคือที่ชอบเนี่ยแหละ
รู้สึกอย่างนั้น
เรื่องในในในเรื่องนี้คือโอเคอะขนมหรืออาหารเนี่ย มันจะเป็นเหมือนสัญลักษณ์ หรือว่าเป็นเป็น พูดภาษาไทยว่า symbolic เนาะ ในการสื่อ
ภาษาอังกฤษมั้ง
อ๋อเหรอโอเค
<chuckles>
สื่อถึงเหตุการณ์และความสัมพันธ์
อ่าใช่ใช่
อย่างอย่างตอนที่ผมชอบเนี่ยก็อาจจะเป็นเป็นตอนที่มีเครื่องดื่มที่เป็นชาผสมกาแฟ
อืม
เพราะจริงๆผมผมชอบดื่ม แต่ว่าไม่ดื่มนี่ไม่ได้หมายความว่าดื่มเหล้าเนาะ ชอบเครื่องดื่มแปลกๆ อันนี้โอ้โหเขาเอามาชาผสมกาแฟใส่นมข้นจืด
อืม
มันก็มีการสะท้อนถึงความสัมพันธ์ มีการสะท้อนถึงว่าเรา คิดว่าจะหยิบสองสิ่งนี้มารวมกัน แต่ไม่รู้นะว่ากินไปแล้วเป็นยังไง แต่ว่าชาผสมกาแฟอาจจะรู้สึกอู้จะกินได้เหรอ ปกติชาก็ใสๆเนาะกาแฟก็ขมๆ แต่ว่าในเรื่องนี้ก็ได้เปรียบเปรยกับกับเหตุการณ์ในในในตอนนี้ได้อย่างแยบคายทำให้คนได้ฉุกคิดกับสิ่งที่เกิดขึ้น ผู้เขียนเขาก็จะค่อนข้างละเมียดละเมียดกับความสัมพันธ์ ละเมียดกับความรู้สึกความคิด
อืม
เขาละเมียดกับความรู้สึกของทั้งตัวเองและของคนอื่น คือโอเค ตัวเองนี่คือคุณเอโกะเนาะ เอโกะนี่เออนี่ไม่รู้เป็นกิมมิคของเขาหรือเปล่าที่เขาตั้งชื่อว่าเอโกะมันฟังดูเหมือนนายเอ นายบี ซึ่งเป็นคนธรรมดา plain ๆเลย แล้วตั้งต้นเขาเนี่ยเขาก็จะมีรุ่นรุ่นน้องลาออก บอกจะไปเปิดร้านอาหาร แล้วเขาก็คิด ว่าโอ้เปิดร้านอาหารเหรอเขาก็เลยย้อนนึกไปถึงเนี่ยแหละเมื่อห้าหกปีที่
อืมที่พูดกับมาโดกะไว้
ห้าหกปีก่อน ที่พูดกับมาโดกะ
ไม่เห็นด้วยเนาะที่ออกจะออกไปเปิดคาเฟ
คือ อืม
่
คือไม่เชิงไม่เห็นด้วยนะ แต่ว่าเหมือนเขาตัดสินใจหรือตัดสินหลุดปากไปด้วยกรอบความคิดตัวเองอะ ว่าเออฉันเป็น พนักงานบริษัทมาตลอดแล้วเนี่ยคนที่ทำงานบริษัทด้วยกัน ก็ต้องทำงานบริษัทแหละ แต่มีคนนึงมาบอกเขาว่า ฉันจะออกไปเปิดร้านอาหารร้านขนม เราก็หลุดปากนะว่าเอ้ยจะไหวเหรอ มันจะเจ๊งไหมได้ยินข่าวอ่านหนังสือมาว่ามัน โอกาสผ่านปีสองปีแรกเนี่ยน้อยมากเลยนะ ส่วนใหญ่ก็จะปิดตัวลง ตัวเขาเองที่เขาพูดไปเนี่ยโอเคไม่ได้ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดไม่ได้หมั่นไส้หรืออิจฉาอะไรเขาเลยเนาะแต่พอพูดไปด้วยมาตรฐานตัวเองปุ๊บเนี่ยเขาก็สะท้อนใจในในในท้ายที่สุดแล้วก็กลับมารู้สึกว่าเออเสียใจที่พูดออกไปเออเราก็อาจจะทบทวนตัวเองว่าเรา
อืม
ในชีวิตเราอาจจะหลุดปากพูดไป ใช้มาตรฐานหรือกรอบความคิดที่เราเจอมา
ใช่ใช่
ไม่รู้คนอื่นเขาผ่านอะไรมา เต็มที่แหละคือเราก็เป็นตัวเอกในในเรื่องราวของตัวเองอยู่แล้วบางทีก็อาจจะคิดว่าเอ้ย ฉันเนี่ยถูกแล้วล่ะอีกคนนึงอาจจะผิดหรือเขาไม่เคยเจอเหมือนที่ฉันเคยเจอหรอก แล้วก็หลุดปากออกไป
อืม การเป็นผู้ฟังที่ดีบางทีอาจจะไม่ใช่การเข้าไปช่วยแก้ปัญหา แต่เป็นการแค่รับฟังมากกว่า
อืม
แล้วก็เออถ้ามีอะไรช่วยก็บอกนะ
ใช่
อาจจะจบแบบนั้นน่าจะดีกว่า พยายามเข้าไปแก้ให้มันเป็นในแบบของเราใช่
หรือไปเตือน หรือไปเตือนเพราะว่าจริงๆแล้วไม่มีใครรู้
ใช่ หลายๆจังหวะของเล่มเนี้ยคือเอโกะก็เริ่มเป็นคนที่มาดึงสติให้มาโดกะก็มีอย่างในเรื่องบทขี้เลื่อยเนี่ยก็คือขอเสริมเพิ่มเติมนิดนึงว่าพอมาโดกะบอกว่าเฮ้ยตอนนั้นน่ะฉันรู้สึกแย่มากเลยนะที่เพื่อนคนนี้มาบอกว่าขนมฉันน่ะเป็นขี้เลื่อยกลายเป็นว่าเอโกะเป็นคนถามว่าอ้าวแล้วในงานนั้นน่ะมีคนอื่นหรือเปล่า
อืม อ่าใช่
แล้วเขาว่าไง
อืม อืม
มาโดกะก็ยอมรับออกมาว่าอ๋อมีคนอื่นบอกว่าอร่อยจ้ะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับว่าดึงสติให้เขากลับมาว่าเฮ้ยยูอย่าไปฟังคนคนเดียวเพราะว่าคนคนนั้นก็อาจจะมีปมหรือประเด็นอะไรบางอย่างอยู่ฟังคนอื่นถ้าคนอื่นเขาว่าดีแล้วตัวเองก็ว่าดีก็ปล่อยมันผ่านไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า เอ อืม ใช่ นอกจากเรื่องของความละเมียดเนาะละเอียดว่าคิดอย่างนี้พูดอย่างนี้รู้สึกยังไงในเล่มก็จะเห็นการเติบโตคือการพบเจอการทดลองกินอาหารการได้พูดคุยกับคนอีกคนหนึ่งเนี่ยทั้งคู่เนี่ยทั้งมาโดกะทั้งเอโกะเนี่ยเหมือนมีการเติบโตทางจิตวิญญาณ
ใช
ทางความคิดนำไปสู่
่
ความสุขสงบนะบางทีโอเคเขาก็ทำงานของเขาไปทั้งเอโกะเนี่ยอาจจะรู้สึกเหมือนชีวิตขาดอะไรถ้าเกิดเราอ่านตอนแรก
อืมใช่ใช่
ก็รู้สึกชอบในการ คือ
เติบโต
เติบโตการพัฒนาโดยที่โดยที่ไม่ใช่อะไรที่มันต้องเป็นบทเรียนหรือตั้งท่าว่าจะฉันจะต้องเป็นอย่างนี้ฉันจะต้องเปิดกว้างแต่ทุกอย่างที่เขาค่อยๆเจอกันค่อยๆซึมซับ่
ใช
ในในสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้เขาเติบโตทั้งคู่
เหมือนแรกๆเขาเข้าไปเขาก็ยังแบบอึ้งๆว่าจะสั่งอะไรเพราะว่าดูเป็นเมนูที่เขาไม่คุ้นแต่ว่ากลายเป็นบทท้ายๆเนี่ยเขาแบบเอามาเลยเหมือนกับเมนูใหม่มาฉันพร้อมลองน่ากินจังอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็อย่างบทหลังๆบาง
เปิดกว้าง
เขาก็พาเพื่อนไปกิน กลายเป็นว่าคุณเอโกะเพื่อนกินอ่าพวกสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศ
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งธรรมดามากแต่แต่คุณเอโกะนี่ฉันกินมัสมั่นไก่เนี่ยก็จะแบบ
เออ ไปบ่อยไปบ่อยแล้ว
แล้วยิ่งพอรู้สึกเป็นอาหารไทยโอ้ดีจังน้ำลายสอเหมือนกันชอบ
สนุกค่ะเล่มนี้ คือเส้นเรื่องจะมีเหมือนเป็นเส้นเรื่องตรงกลาง คือเป็นคือเล่มเนี้ยเหมือนกับพออ่านไปอ่านไปอ่ะจะเริ่มแบบวางไม่ลงจะแบบอยากอ่านต่ออยากอ่านต่ออยากอ่านต่อเพราะว่าเส้นเรื่องของมาโดกะก็จะเริ่มแบบเหมือนมีปริศนาที่ชัดขึ้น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 เหมือนเป็นท่อนฮุกอะแล้วเราก็ต้องไปต่ออย่างเงี้ย
อืมอืม ส่วนเอโกะก็เหมือนเปิดกว้างขึ้นโตขึ้น่
ใช
มองอะไรที่ขอบเขตในการมองก็กว้างขึ้นจะสนุกไปกับเขา
สนุกค่ะ ถ้าถ้าพูดถึงเล่มนี้นะแล้วเราให้ปุ้มเลือกบทที่ปุ้มชอบนะ กลายเป็นว่าชอบตั้งแต่หน้าแรกเลย เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังสักนิดนึงค่ะ คือเขาเกริ่นมาเลยว่าโซฟาในบ้านเนี่ยคือที่ที่เธอชอบมากที่สุด เอโกะวางหมอนอิงบนโซฟาถึงสี่ใบ เวลาดูโทรทัศน์เธอจะนำหมอนอิงไปกองรวมกันด้านหนึ่ง แล้วแนบร่างบนนั้น เวลาที่ขาเธอบวม เธอก็จะเอนกายกับโซฟาโดยวางเท้าไว้บนหมอนอิง หรือเวลากลับบ้านมาพร้อมกับความเหนื่อยล้าในวันที่ต้องทำงานล่วงเวลา เธอก็จะโยนหมอนอิงทั้งหมดลงพื้นแล้วทิ้งตัวบนโซฟา คือรู้สึกว่าประโยคนี้แบบเห็นภาพมากเลยว่าตอนแรกๆเนี่ยสำหรับเขาโซฟาคือที่ที่เขาแบบทิ้งตัวให้แบบตัวเองสบาย
อืม
แล้วก็ยอมที่จะกัดฟันซื้อเจ้าโซฟาตรงเนี้ยมา แต่ว่าพอท้ายๆบทเนี้ยพอหลังจากที่เขาเจอคาเฟ่ลูสแล้วอะกลายเป็นเขาเปรียบเทียบว่าเฮ้ยมันมีที่ที่เขาอะชอบแล้วก็แบบเหมือนสบายใจที่จะไปอะ
อืม
พอๆกับโซฟาตัวนี้นั่นคือคาเฟ่ลูส
อืม
มันเห็นภาพมากๆเหมือนเขาค่อยๆ
นึกว่าชอบ
เปิดออกมาแล้วอะ
ที่ที่ฟังนึกว่าชอบว่าเพราะว่าโอ้คนนี้ชอบนอนโซฟาเหมือนฉันเลยก็เลย
ชอบมันรู้สึกแบบเห็นภาพว่าแบบเฮ้ยฉันจะเมื่อยท่าไหนมาฉันก็จัดโซฟาให้พอดีพอใจกับฉันได้อะไรเงี้ยอื
<laughs> อ่า
มดี
ก็เล่มนี้ก็ ชอบชอบทั้งคู่คือผมซื้อแต่แต่คุณปุ้มเขาอ่านก่อนแล้วผมค่อยอ่านตามเขาก็บอกว่าสนุกมากเลยซื้อเหรอ
ใช
<laughs> แล้วก็เออ
่
ซื้อแบบเดาๆว่าเขาน่าจะชอบ
อืมปกดีอะไรดีหมดเวลาเลือกหนังสือเราก็ชอบดูปกก่อนเนาะว่าแบบปกมันน่ารักไหมก็อ่านเรื่องย่อท้ายเล่มแล้วเสร็จก็จะอ่านบทแรกว่าแบบเฮ้ยบทแรกเป็นยังไงถูกแนวไหม แต่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นหนังสือที่แบบดูรีวิวมาแล้วชัวร์แน่ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเดินไปหยิบได้เลย
สำหรับที่บอกว่ารู้อยู่แล้วว่าจะต้องซื้อเนี่ยก็ก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับทาตาแตง
ชวนมาคุยเรื่องทาตาแตงกันต่อใน episode หน้าค่ะ Thank you for listening to รักเล่มนี้ podcast, sharing the books we love so you can love them too.